ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่หน้าสุรินทร์พลาซ่าห้างสรรพสินค้าของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมร้านของคุณนิ้งหน่องนะผลไม้สดครับ นี่ครับเรามาดูว่ามีผลไม้อะไรบ้างขายกันสดๆเรียกว่าโดนอกโดนใจพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับ และนี่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือ อันนี้เขาเรียกว่าแปะกัวหรือภาษาไทยก็ ก็คือ มันแก้วนะครับอันนี้ก็คือมะม่วงดองนะครับแล้วก็มี มะม่วงแบบนี้ดองนะฮะแล้วก็มีองุ่นดองแล้วก็มะขามดองนะฮะคุณผู้ชมครับ แค่นั้นยังไม่พอครับเนี่ยมาดูนี่ผลไม้สดๆเลยนะแช่แข็งเนี่ยอันนี้ก็คือ มะกอกดองนะฮะ นี่มีฝรั่งดองบ๊วยด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ มันเอ้ยไม่ใช่ฮะก็เรียกว่า แก้วมังกรนะครับอันนี้ก็คืออะไรเนี่ยด้านบนเนี่ยส้มโอนะฮะ ส้มโอนะครับก็เป็นแพ็คเป็นกล่องมาอย่างนี้แล้วนะฮะ ก็จะมีในส่วนของน้ำส้มอ่านี่น้ำส้มพิเศษเลยคือ น้ำส้มแท้ๆมีเนื้อส้มด้วยไหมฮะเนี่ย ไม่มีนะเป็นน้ำส้มแท้แล้วเนี่ยเนี่ยผมให้คุณผู้ชมดูนะครับเนี่ย นี่คือน้ำส้มของร้านของคุณนิ้งหน่องนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นน้ำส้มแท้เลยก็มีตรามีอะไรโลโก้ บอกเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย น้ำส้มแท้แล้วก็มีในส่วนของ ชมพู่ครับเนี่ยชมพู่มี อะไรฮะสาลี่ เนี่ยโอ้โหอันนี้แก้วมังกรนะฮะบอกแล้วก็มี มะละกอครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เอ่อ สับปะรดนะครับเนี่ย มีมะม่วงมะม่วงเขียวเสวย นะครับแล้วก็มีในส่วนของ ฝรั่งด้วยโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่ครับแล้วก็แคนตาลูปนะเนี่ยนะครับ เนี่ยคือร้านของคุณนิ้งหน่องนะครับเนี่ยพริกเกลืออันนี้ก็ในส่วนของการทานกับมันแก้วนะ แล้วก็ทานกับสับปะรดนะฮะก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นพริกเกลือตัวนี้ส่วนจะจัดจ้านหน่อยก็จะเป็นอันนี้พริกเกลือผสมอะไรเนี่ย กะปินะครับโอ้ก็จะเจ้มจนมากขึ้นนะฮะ ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยครับร้านของคุณนิ้งหน่องนะเนี่ยฮะ นะฮะ มีเบอร์โทรแล้วก็มี เข้าร่วมกับไลน์แมนด้วยนะครับเนี่ยนะครับก็จะมารับสินค้าแบบนี้ มาดูครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเมื่อสักครู่นี้โอยำไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับเนี่ย
มะม่วงอย่างเดียวนะ
นี่คือ ยำมะม่วงครับร้านของคุณนิ้งหน่องนะครับ ก็ไลน์แมนก็มารับสินค้านี่คือสินค้าที่ ที่จะส่งให้ลูกค้าก็คือยำมะม่วงนี่แหละครับเนี่ยใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว ก็ไปที่ไลน์แมนแล้วก็นี่ฮะไปพิมพ์ที่ร้านคุณนิ้งหน่องผลไม้สดได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับอ่า นะฮะแล้วเตรียมแพ็คแล้วก็ ส่งความอร่อยไปยังลูกค้าที่อยู่ที่บ้านนะครับเนี่ยก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะ ที่เหลือก็คือใส่อันนั้นคือปลา นะฮะปลาเนี่ยปลาอันโรยข้างบนเหรอฮะโอ้สุดยอดมากปลากรอบครับ นี่ฮะโอ้โหสุดยอดมากครับ เนี่ยอันนี้ขายหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่ฮะนี่กล่องนี้ หกสิบบาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับโอ้ร้านคุณนิ้งหน่องนะ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับมาใช้บริการกันได้นะครับหรือจะสอบถามได้มีเบอร์โทรนะครับนี่อยู่ด้านล่างเลย นะครับ นี่ฮะ ร้านคุณนิ้งหน่องผลไม้สดครับเนี่ย มีสแกนจ่ายด้วยนะฮะบางทีหลายท่านก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่พกตังค์พกอะไรกัน ก็ง่ายฮะเนี่ยสแกนจ่ายปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลย ในนี่คือเอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมครับ ครับร้านคุณนิ้งหน่องผลไม้สดเนี่ย นี่ฮะหน้าสุรินทร์พลาซ่า นะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับมาใช้บริการกันได้ครับ